ตะลุยอัปเดตใหม่และวิธีการเล่น Zen Event จะเป็นยังไงไปดูครึ่งชั่วโมงเนี้ยผม ยี่สิบแปด นาทีก่อนจะอัปเดตเนี้ยผมมาดูกันว่าอัปเดตนี้จะมีอะไรใหม่มาบ้างเนี่ยผมอ่าก็ก็ในคลิปนี้นะผมเราจะมาตะลุยอัปเดตกันนะครับผมและข้างหลังผมนี่มีการโหวตด้วยนะครับผมโอ้โหโคตรเจ๋งนะครับผมโหวต for next weather นะครับผมก็คือมีการให้โหวตนะครับว่าเราจะเอาเป็น mutation หรือว่าเป็นสถานการณ์อะไรต่อจากนี้นะครับผมซึ่งโอ้โหบอกเลยว่าระบบนี้ถือว่าเจ๋งดีนะครับผมก็ต้องขอบคุณคุณเจนเดลนะครับผมที่ทำให้มีระบบนี้มานะครับผมก็อุ้ย FOZEN มาอีกแล้วนะครับผมมาบ่อยมากนะครับผม FOZEN ช่วงนี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ผมก็จะเอามาให้ดูแล้วกันนะครับผมถ้ามีแบบ weather ใหม่หรืออะไรอย่างงี้น่าจะมีเยอะมากเลยนะครับอันนี้มาอีกแล้วผมดิสโก้รอบที่สอง สิบเก้า ล้านคนเล่นโอ้โหเยอะมากนะครับแต่ว่ายังไม่ทำลายสถิติเก่านะ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านมั้งนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเวอร์เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะครับผมเขาเอาเสียงดิสโก้เก่ามานะไอเพลง It's Raining Taco เนี่ยมันจะมีอีเวนต์แครอทจรวดมานะครับผม อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่นู้นหรือเปล่า นี่ ให้เราใส่แครอทเข้าไปนะครับผม แล้วเราจะ โอ้โหช่วยกันเติมแป๊บนึง ต้องกลับไปหยิบแครอทก่อน อุ้ย เอ้า มีคนเติมเสร็จแล้วนะครับผม ไหนขอดูหน่อย โอ้โอ้ยระเบิด ไปแล้ว โอ้โห เรียบร้อย ไปไวมาก ไม่ทันได้ดูเลย เรียบร้อยนะครับผมไปแล้ว แล้วเราจะได้เป็น อ่า mutation ใหม่เนี่ยผมก็คือ radiation อ่า radioactive นะครับผม หลังจากที่ปล่อยจรวดออกไปนะครับ โอ้โห ไปแล้วเมื่อกี้มองไม่ทันเนี่ยผมแบบเสียดาย แต่ว่าอะไร เหมือนตอนนี้ยังไม่มีแจ้งนะครับผมว่า radioactive เนี่ยมันเท่าไหร่กันเชียวนะครับผม ตอนนี้วิกิน่าจะยังไม่เข้ามาเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย เป็นเหมือนอีเวนต์ว่ายน้ำนะครับผม เป็นอีเวนต์ในใต้ทะเลนะครับผม โอ้โห ซึ่งในอีเวนต์นี้เนี่ยผมเราจะได้เวทนะครับผมอุ้ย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 อะไรมาไม่รู้ อะไรมาไม่รู้อะไรเนี่ย Brain Zombie Invasion ทำให้มีโอกาสติด Infected อ๋อ เป็น mutation ของอ่าเหมือนซอมบี้นะครับผม อย่างนี้เลยเหลืออีก สิบสาม นาทีนะครับผมก่อนอัปเดต มาแล้วทุกคนมาแล้วจังหวะนี้ sugar apple อย่างแรก อุ้ย Ember Lily Sugar apple ต่อเลยเหลืออีกสองอย่าง Burning Bud เรียบร้อยมาแล้ว ซึ่ง Burning Bud นี่ผมยังไม่มีเลยนะครับผมในสวนของผมนะทุกคนครับตอนนี้มีคนหนึ่งในเซิร์ฟนะครับผมขอผลกันอื่นนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจนแล้วมาเดี๋ยวผมจะให้เขาไปนี้ครับผม โอ้โหคนแรกเลยว่ะเอาไปเลยน้องชายจะได้มีตังค์ไปซื้อของเนี่ยผม นี่ให้ไปแล้ว เราดู reaction เขากันนะครับโอ้ยว่า thank you so much <laughs> ดูดิครับดูที่เขาให้ I haven't run this event in age โอ้ตอนนี้มี alien invasion เนี่ยครับผมอ๋อนี่นี่เดี๋ยวเป็นอยู่ตามพวกบนท้องฟ้าเนี่ยผม บอกว่าคืนนี้เราอาจจะ hit record อีกรอบนึง ก็คือเราอาจจะทำลายสถิติโลกอีกรอบนึง โอ้โห มันจะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย Grow a Garden คือเขาไม่มีผ่อนจริงๆเลยครับ โหดจริงๆนะครับผมสำหรับเจนเดลเฮ้ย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 แจกแจกอีกแล้ว โอ พี Stock มาอีกแล้ว ก่อนจะไปดูคลิปกันกำลังมองหาร้านบริการสัตว์เลี้ยง Grow a Garden อยู่ใช่ไหม นี่เลย Nemo Shop มีสินค้าบริการ Grow a Garden มากมาย เช่น บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยง และบริการจำหน่ายกล่องสุ่ม ไม่มีเกลือ เพราะทางร้านการันตีได้รับสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน บริการรวดเร็ว สะดวก ปลอดภัย แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากสนใจสามารถเข้าลิงก์ใน description ได้เลย อุ้ยมาแล้ว Giant Pinecone เอา Imagine if Giant Pinecone stock Carrot restock โอ้โห I will stock Giant Pinecone in สองนาที เอาแล้ว อุ้ยเจนเดลเขาบอกว่าเขาทำโค้ดสำหรับ cosmetic มาด้วยนะ อุ้ย คืออะไรเอ่ย Here the new code Torigate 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 ได้อะไรเอ่ย ได้ Whispering Tori just small cosmetic for everyone ไหนดูสิ คืออะไรอ๋อ มันคือเหมือนประตูนะครับผมประตูของญี่ปุ่นนะครับประตูเข้าวัดอะไรวันนี้หรือเปล่า โอเค อุ้ย Giant Pinecone restock แล้ว oh my god Giant Pinecone จัดมาเลยนะครับ อย่างนี้ Now take your seat อุ้ยได้เวลานั่งรอเหลืออีกสองนาทีนะครับผม นั่งรออัปเดต เรียบร้อยนะครับ น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเรารออัปเดตสตาร์ทเลยนะครับ อีกสองนาทีนะ อุ้ยอุ้ยอีเวนต์อุ้ย อุ้ยอีเวนต์อะไรเนี่ย Armageddon Everyone is going extinct โอ้มันคืออุกกาบาตนะครับผมอีเวนต์อุกกาบาตโอ้โหอะไรวะเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ Molten แล้วก็ Burn นะครับผมอ่าโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับผมโอ้โหนี่ครับผมรอบๆก็จะมีเหมือนเสาหินแล้วก็มีไฟปะทุนะครับผม ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านคนได้ new record อย่าบอกนะทำลายสถิติอีกแล้วเหรอ โอ้โห Grow a Garden top form มากๆเนี่ยครับผม จังหวะนี้ไม่มีใครเอาเขาลงแล้วเนี่ยครับมาอีกยี่สิบวิรอดูเลยเนี่ยครับ เรียบร้อยมาแล้ว อ้าว ไม่มีแอนิเมชันเหรอ อุ้ย โอ้โห ดูท้องฟ้าดิครับ เป็นเหมือนดอกอะไรไม่รู้นะครับ หรือเป็นใบอะไรไม่รู้นะ ว้าว โอ้โหโคตรเท่นะครับผม มันอยู่ในโซนอะไรสักอย่างไหนดูดิ seed shop มีอะไรใหม่หรือเปล่า ไม่มีต้นใหม่นะเอ้ย ฮะ สี่ Robux เองเหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมพายอ๋อ bug นะครับผม bug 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 no plant have attained tranquil tranquil คืออะไร โอเคนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนการเล่น Zen Event นะ ซึ่งวิธีการเล่นนะครับผมเราจะต้องเก็บผลไม้นะครับที่มี mutation tranquil นั่นเองนะครับผมซึ่ง mutation นี้จะมาทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม next Zen event นั่นตรงนี้เลยนะครับอ่าก็วิธีเล่นนะครับทำยังไงนะครับพอเราได้ผลไม้ที่มี tranquil มาแล้วนะ ให้เรามาตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็เราสามารถ give ผลไม้ให้เขาได้เลยนะครับผม take this plant หรือว่า take all my tranquil plant ได้เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะได้เป็นอา stat Zen ออกมานะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะมีเหมือนว่าต้องได้เท่านี้เท่านี้ถึงจะได้ของเนี่ยครับผมนั่นเองนะก็ Zen Shop ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับของก็มี Zen Seed Pack Zen Egg อ่ะมีอะไรบ้าง Monobruma Serenity Taro Flower Zen Rock ฮิโนไมหรือฮิโนเมียไม่รู้นะครับ Maple Apple อ่าต่อมา Zen Egg เนี่ยครับผมเราก็จะมีโอกาสได้ชิบะอินุนีออนซารุเป็นเหมือนลิงนะครับทานุกิก็จะตัวทานุกิทานโชสรุอันนี้เหมือนเป็นนกสักอย่างหนึ่งนะครับต่อมากัปปะแล้วก็อย่างสุดท้ายไฮไลท์คิสึเนะนะครับผมซึ่งเป็นเหมือนอาจิ้งจอกไฟนะครับโอกาสได้น้อยมากๆ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมา Hot Spring อันนี้เหมือนเป็นบ่อออนเซ็นนะครับผมอ่าก็เอาไว้ตกแต่งบ้านได้นะครับผมต่อมา Zen Sand นี่เหมือนเป็นพรมเช็ดเท้าหรืออะไรสักอย่างนะครับหรือว่าเป็นอ่าเป็นทรายหรือเปล่าอ๋อ Zen Sand น่าจะเป็นทรายนะครับผมเหมือนที่เอาไว้นั่งหรือว่าที่เอาไว้ยืนหรือเปล่าไม่รู้นะครับต่อมา Zen Flare อันนี้เป็น seed นะครับผมซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ในคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับต่อมา Zen Quest ของที่ได้ประมาณนี้เลย Temple Lamp Bamboo Fence Bamboo Tech Japanese Gong Buddha Statue Zen Bridge และ Zen Waterfall นะ สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเยอะเลยนะก็ดีอยู่นะครับผมสำหรับ Zen Waterfall แต่ว่านะครับ Soft Sunshine นี่เป็นเหมือนอ่าผลดอกไม้นั่นเองนะครับผมระดับ Legendary นะต่อมาโคอีเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมอ่าต่อมา Zen Gnome Crate ก็คือเป็นอ่า Gnome Crate ที่จะเป็นในธีมของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมจะมี Dark Ninja Gnome Light Ninja Gnome Zen Channeler Gnome Panda Gnome และ Samurai Gnome นั่นเองต่อมา Spike Mango อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับผมน่าจะคล้ายๆกับพวก Moon Mango หรือว่าตระกูล Mango ทั้งหลายนะครับแต่ว่านี้จะเป็นมะม่วงที่มีหนามนั่นเองนะครับผมคือน่าสนใจมากๆเลยนะระดับ Mythical นะครับต่อมา Pet Shard Tranquil อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน Calm your pet mind and make it tranquil ก็คือมันทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยกลายเป็น tranquil นะครับผมซึ่ง tranquil เดี๋ยวผมแปลให้นะครับว่าแปลว่าอะไร tranquil แปลว่าความเงียบสงบนะครับผมราบรื่นเยือกเย็นอ่าซึ่งน่าจะทำให้สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยมีความอ่าความสงบหรือว่าแบบเข้ายานอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะผมแบบมีการโฟกัสอาจจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราทำงานไวขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนสำหรับอัปเดตในวันนี้นั่นเองนะครับ Zen Event ใครชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่สงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยแล้วก็ตอนนี้ครับ Discord ผมมีกิจกรรมนะครับผมใครเวลเยอะสุดภายในสองอาทิตย์นะครับผมแจก dragonfly หนึ่งตัวนะครับผมหรือว่าแมลงปอทองนั่นเองนะครับผมรีบไปเล่นกันเลยตอนนี้เหลืออาทิตย์เดียวแล้วอาทิตย์ท้ายแล้วเนี่ยครับผมก่อนจะมีการประกาศให้รางวัลนั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วผมไว้เจอกัน
Yeah, yeah, for M เธอคงจะคิดว่าผมมันง่ายไป แบบว่ามันง่ายได้หรือว่ามันผิดที่ฉันที่ทำเธอได้ใจ ให้ตายดิให้ตายดิฉันคงไม่เข้าใจว่าในตอนนี้